สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ ลุยน้ำเล่นต่อยูคาพี่น้อง อ่ะหนีแล้ว ผมบอกให้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับเพราะว่าตรงนี้ดินสมอง อาจจะลงมานี่เป็นเรื่องครับเออ <laughs> โอ้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ไปไปไป เดี๋ยวเดินอ้อมครับอ้อมก่อนครับ อ้อมเอาอ้อมเอา อ๋อมาอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลงได้น้อง ดินสมอง เพราะว่าหน้าฝน ก็เป็นค่อยไปครับ งานจะเสร็จแล้ว อ๋อ โอ้ นิ่มๆครับ อ๋อ อ๋อ โอ้คนไทยก็ดีใส่บูทมาพี่น้อง เออ งานนี้จัดหนักเลย นี่ครับแท็กเจ็ดสิบก็จะรองรับตรงนี้เป็นน้ำนะพี่น้อง มีหญ้ามีน้ำ จะยุบตัวไหมมีหญ้ารองรับอยู่ อ๋อ ฮึบ โอ้ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เดี๋ยวผมเดินนำหน้าก่อน โอ้แข็งอยู่ ดินแข็งอยู่ครับตรงนี้แต่เป็นน้ำนะพี่น้อง ต้องระวังให้ดี โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเช็คทางให้ครับ ว่าดินน้ำซับแถวนี้ นี่แท็กหนาก็สบายมากถ้าแท็กห้าสิบนี่เรียบ ถ้ารถใหญ่ๆแท็กห้าสิบนี่ กับงานเหมืองนะครับงานเหมือง อ่ะดึงให้หน่อย คือเดินไปเดินมาไม่ได้ครับต้องเดินทีเดียวเลย โอ้บักวาตัวนั้น อ่ะเคลียร์ให้ครับเคลียร์ให้ เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะ รถไถมาดันได้ครับ ครับ สองข้างครับ ถ้าเดินแถวนี้โดนนะน้องจมเลยครับนะ เออ ไปอุ้มง่ายๆครับ ดึงให้สุด เอาให้ทำงานให้ ให้โอเคครับนะ ให้เป็นที่พอใจ ของอ่า ได้ครับได้อยู่ เช็คทางให้ครับ สุดยอดครับ <laughs> เก็บอีกสองต้นก่อน เจอดินแข็งแล้วน้องไม่มีปัญหา งานเหมางานเหมา ใช้เวลาไปประมาณ ครึ่งวันครับนะ อ่าต้นเดียว เก้าสิบห้าพลังม้า ครับค่าใช้จ่ายก็พอเหลือได้กิน อยู่ครับวันนี้ อ๋อ โอ้ เอ้ต้นนี้ขายได้ต้นนี้ โอ้ เหลือประมาณสิบนาทีน่าจะจบครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เออ เช็คว่าดินแข็งไหมพี่น้อง อุ๊บ อ่ะ โอ้ อ่าเหลือสองต้นไหมน้อง อ่ะจมไหม โอ้ เออ อ๋อ <laughs> ดึงทั้งตัวเลยครับนะแรงมาก สี่พัน ชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ครับ เออ เออ เออเออ ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วอ่ะ โอ้ เรียบร้อยครับ เออ ฮึบ โอ้ อึ๊บอึ๊บ เสร็จเรียบร้อย โรงเรียนบุรีรัมย์ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ